สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่วัดมณีวงศ์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะเป็น one day trip นะคะสำหรับบ้านเรานะคะ ก็คือจะพามาเที่ยวกันก่อนวันพ่อนะคะสำหรับวัดมณีวงศ์นะคะเขาหรือเขาเรียกกันว่ามหัศจรรย์วังพญานาคพันตัวนะคะ เป็นวัดที่มีพญานาคเยอะมากหรือมากที่สุด แทบจะแทบแทบจะทุกจังหวัดเลยก็ได้เท่าที่เราไปมานะสำหรับวัดนี้นะคะ ก็จะอยู่อำเภอบ้านนานะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ การเดินทางก็ มาสะดวกอยู่นะ ถ้าถามความรู้สึก ที่จอดรถมีทางถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้สูงอายุมา เราสามารถจอดด้านนอกได้เลย แต่ถ้าไม่ได้มีผู้สูงอายุมาเราสามารถเข้าไปจอดด้านในได้นะคะ ห้องน้ำสะดวกที่จอดรถสะดวกกว้างขวางนะคะ แล้วสำหรับวัดนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดที่มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่นะคะ อันนี้ข้อมูลน่าจะถูกต้องแหละ เพราะว่าเปิด Google มา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าภายในวัดมณีวงศ์จะสวยมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะมีพญานาคเยอะเหมือนที่เราบอกไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยจ้า ไปค่ะ
จ้าจะไหว้พระขอพรก่อนจ้าเสร็จแล้วตกตรงไปด้านในก่อนนะคะ ดอกไม้หนึ่งเทียนหนึ่งนะคะ
เข้ามาที่นี่นะคะ เราก็จะเข้ามาจุดแรกนะคะ เขาจะมีเทียนกับดอกไม้ให้นะคะ ก็แล้วแต่ทำกำลังทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะ
เป็นตายายของ
เดี๋ยวอันนี้เราไปไหว้พระก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาไหว้ตายายที่นี่นะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นตายายของหลวงพี่ต่อนะคะ เป็นผู้มีพระคุณของท่านนะคะ เป็นตายายของหลวงพี่ต่อผู้ที่สร้างวังพญานาคนะคะ แล้วก็มรดกส่วนหนึ่งของท่านก็ได้ร่วมบูรณะวัดนะคะ แต่ถ้าเป็นตายายที่ถวายที่ดินนะคะ จะอยู่ด้านหน้าบนเรือนไทย อันนั้นจะเป็นตายายเยกรีนะคะจากบริจาคที่ดินตั้งแต่รัชกาลที่ห้านะคะจ้าส่วนอันนี้จะเป็นตาเชิดเยตุ้ยจ้ะ
ได้ค่ะ
นะ
ของทางวัดเราไม่เวียนนะคะนำไปบริจาคเฉยๆค่ะ ได้เลยจ้ะ
นะคะแม่เขาก็ยังแก่รถก็ยัง
พูดเล่น
ได้ตะวันตะวัน
ไม่เอา
โสดด้วย
โสดก็เรื่องของแกเหอะ
จากที่เราไหว้พระด้านในเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่อ่าเป็นเหมือนอุโมงค์ที่มีพญานาคที่บอกว่าเป็นพันตัวกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
พี่ พี่
การหล่อพระเป็นบุญใหญ่นะคะทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะเจ้าด้านขวามือกันนะคะ รับศีลพรจากพระพุทธเจ้าเลยค่ะ
หนู หนูมาปลูกสิปีหนูปีนี้ ปีเดียวกันกับลูก
หรือว่า ถูกแม่นะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวร วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับให้ใส่รองเท้านะครับเดินเข้าไปได้ทุกจุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องถอดรองเท้านะครับเพราะว่า จะเดินออกอีกด้านหนึ่งนะครับเชิญนะครับ
ย้อนหันหลังอย่างเดียว
มาเสร็จแล้วได้ขนาดนี้
เทียนธูปตามประธานได้นะจ๊ะห้าบาทสิบบาทหยิบเทียนธูปไหว้แก้วไหว้พระกันก่อนก็ได้นะจ๊ะ
ไปชอบไปแล้วไม่มนต์หรอกทะลุเลย เออ
ด้านในนะครับที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะครับเดินวนกลับไปด้านหน้าองค์พระประธานองค์ใหญ่ได้เลยนะครับ
มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับท่านใดนะครับที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะครับให้เดินย้อนออกไปได้เลยนะครับเดินย้อนออกไปแล้วชิดด้านซ้ายมือนะครับชิดด้านซ้ายมือแล้ววนกลับไปที่องค์พระประธานใหญ่ด้านหน้าเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ทางเข้าคลังสมบัติพ่อปู่แม่ย่าทางออกจะเดินย้อนกลับไปที่องค์พระประธานใหญ่นะครับด้านในจะเป็นทางตันแล้วนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดินย้อนกลับไปได้เลยนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆก่อนได้เลยนะครับถ้าที่เข้ามาใหม่นะครับเดินเข้ามาแล้วชิดด้านซ้ายมือเข้ามาชมวังบาดาลด้านซ้ายมือกันได้เลยนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆกันได้เลยนะครับเดินเข้าไปชมวังบาดาลด้านซ้ายมือกันก่อนได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่ระวังช่องทางเดินด้วยนะครับเป็นช่องทางเดินด้วยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่ระวังช่องทางเดินด้วยนะครับ
มันไม่ได้นั่น
โบโบนี่ลูก เดินไปดิ เดินไปไง ค่ะแล้วก็สำหรับวัดนี้นะคะ บอกได้เลยว่า อ่าชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะอาจจะพูดฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะคะ <laughs> แต่ก็ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวัดที่แบบมีคนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอเค นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังทำบุญแล้วเพื่อที่จะออกนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะเหมือนวัดที่เราเคยไปหลาย ๆ ที่ที่ไปมานะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าข้างในสำหรับที่มีองค์ปู่พญานาคนะคะ มีเยอะจริง ๆ เยอะมาก เยอะจนแบบว่ามีความรู้สึกว่า เป็นพันเลย ค่ะ อันนี้เราก็จะออกแล้วนะคะ
ฉีดแอลกอฮอล์ ฉีดแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเราเอาด้วยมาทีเดียว สวัสดีค่ะ และก็เมื่อกี้นะคะ ที่เราจบจากวัดมณีวงศ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอเดนฟาร์มนะคะ หรือว่าอุทยานหอยทากนั่นเองนะคะ ค่าเข้าเมื่อกี้เห็นป้ายไว้จะคนละประมาณสิบบาทนะคะอ่าตรงนี้นะคะที่จอดรถค่อนข้างจะมีน้อยไปนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมก็คือมีที่จอดรถนะคะ ข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ดูจาก ด้านนอกถือว่า น่าเข้าไปอยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยจ้า ค่ะ แล้วก็สำหรับค่าเข้านะคะ ที่นี่ค่าเข้าเขาจะคิดคนละสิบบาทนะคะ ค่าเข้าที่นี่ ก็มาถึงหยอดใส่ตู้ได้เลยนะ เอาเฮ้ย ฮะอะไรนะ
เฮ้ยให้น้ำพุ่นถ่ายน้ำพุ่นถ่ายให้หนูไอ้พวกข้าง
ฉันปองเธอแม้เงา ฉันมี ตาคู่เดียว และเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจากสูง